สวัสดีค่ะ เรามาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ยกมือขึ้นแล้วก็ก้มลงนะคะ ท่านี้หนึ่งร้อยครั้งนะคะ เขม่วท้องเขม่วพุง ตามที่ได้แจ้งไปนะคะ ท่าที่สอง ยกมือขึ้นเอาขาแตะที่มือนะคะ ท่านี้ก็หนึ่งร้อยครั้งนะคะ เขม่วพุง เขม่วท้อง เพื่อพุงเราจะได้ลดและหน้าท้องเราก็จะได้ลดนะคะ ทำตามที่บอกนะคะ แล้วก็ท่าที่สามนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ แค่สลับข้างกัน ยกมือขึ้นแล้วก็ยกขาขึ้นไปแตะ ท่านี้ก็หนึ่งร้อยครั้งนะคะ ช่วยให้เราได้ลดน้ำหนักด้วยนะคะ ลดพุง ลดหน้าท้องนะคะ ทำแล้วก็ออกกำลังกายครบทั้งสามท่าแล้วเราก็มา warm up ให้มันเข้าที่นะคะ สวัสดีค่ะ เรามาออกกำลังกาย อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะคะ มาดูหุ่นของแม่สายแชนแนลนะคะ ก่อนออกกำลังกายกับหลังออกกำลังกายหุ่นจะแตกต่างกันมากเลยนะคะ ดูตรงพุงของแม่สายนะคะกับหน้าท้องมันจะกระชับกระชับมากขึ้นนะคะ ไม่พุงไม่หย่อนคล้อยเหมือนตอนที่ยังไม่ออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้พุงกับหน้าท้องเริ่มกระชับมากขึ้น ต้นขาก็เริ่มเล็กลงนะคะ เรามาออกกำลังกายท่าที่หนึ่งพร้อมกันนะคะ ท่านี้ก็ยกมือขึ้นก้มลงหนึ่งร้อยครั้งนะคะ ตอนก้มลงน่ะให้เราเขม่วท้องนะคะ ตอนยกมือขึ้นให้เราผ่อนลมหายใจนะคะ จะได้รู้สึกผ่อนคลาย ได้รู้สึกไม่เหนื่อยในขณะที่ออกกำลังกายนะคะ ท่านี้หนึ่งร้อยครั้งช่วยลดพุง ลดหน้าท้อง แล้วก็ลดน้ำหนักของเราได้ดีมากเลยนะคะ เรียกเหงื่อได้ดีมากเลยนะคะ ท่าที่สองนะคะ ยกมือขึ้นแล้วก็เอาขาขึ้นไปเตะที่มือนะคะ แตะให้ถึงมือนะคะ ท่านี้มันจะได้ในส่วนของการลดช่วงต้นขาเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็ลดพุง มันทำให้พุงเรากระชับ แล้วก็หน้าท้องเราก็กระชับขึ้น และเราจะได้ส่วนของ ต้นขาที่มันลดลงด้วยนะคะ น้ำหนัก มันจะยังคงที่นะคะ ตอนนี้แม่สายน้ำหนักอยู่ที่ หกสิบแปด หกสิบแปดจุดห้า นะคะ ลดไปสองกิโล ตอนเดิมน้ำหนักอยู่ที่ หกสิบ หกสิบจุดห้า เนาะ ลดมาสองกิโลยังคงที่อยู่ น้ำหนักยังไม่ลด แต่ว่าร่างกายเรากระชับขึ้นนะคะ รู้สึกได้เลยนะคะ ก็มันเป็นท่าที่สองท่านี้เป็นสองท่าที่เรียกเหงื่อได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เราเหนื่อยมากจนเกินไปขณะที่เราออกกำลังกายนะคะ ท่าที่สองแต่เราสลับด้านด้านการออกกำลังกายนะคะ ยกมือขึ้นเอาเท้าแตะที่มือนะคะ ท่านี้สลับข้างกันข้างละ หนึ่งร้อยเหมือนกันนะคะ ออกกำลังกาย ก็เขม่วท้องเขม่วพุงของตัวเองขณะที่ออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ ทุกครั้ง ทุกรอบที่เราออกกำลังกายนะคะ ถ้าเราไม่เขม่วส่วนของพุงแล้วก็ท้องนะคะ มันจะไม่ได้ผลในการลดพุงลดหน้าท้องนะคะ แล้วก็มันช่วยกระชับในส่วนของต้นขาเราด้วยนะคะ ท่านี้ทำให้ต้นขาเราลดลงได้ได้ด้วยนะคะ ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง สามร้อย ครั้งนะคะ ในสองท่าก็มา warm up ให้ร่างกายเราเข้าที่ก่อนนะคะ โดยการบิดไปยกมือขึ้นเหนือหัวนะคะ บิดไปประมาณ สิบ ครั้งนะคะ ให้ร่างกายเราผ่อนคลาย หลังจากที่ร่างกายเราเสียเหงื่อเยอะนะคะ เราก็มานั่งพักผ่อนคลาย ในการออกกำลังกาย อี พี ที่ ยี่สิบสอง ก็สำเร็จเรียบร้อย ไปได้ด้วยดีนะคะ เรียกเหงื่อได้ดีมากๆเลย เพราะว่าการออกกำลังกายท่านี้มันเรียกเหงื่อได้เยอะ แล้วก็ผ่อนคลายได้ไว ร่างกายของเราก็กระชับ เร็วขึ้นนะคะ หลังจากที่แม่สายออกกำลังกาย ไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด วัน คือร่างกายมันจะเฟิร์มขึ้น สวัสดีค่ะ ติด ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ ดูคลิป นี้ก็ดูหุ่นของแม่สายก่อนและหลังออกกำลังกายหุ่นจะแตกต่างกันมากเลยนะคะ